สวัสดีครับ ต่อไปเราจะฝึกการเรียกชื่อหินตะกอนนะครับ เราจะฝึกการ <coughs> เรียกชื่อหินตะกอนที่มีลักษณะเป็นเนื้อเม็ดนะครับ หินตะกอนที่มีลักษณะเป็นเนื้อเม็ด ถ้าหินตะกอนที่มันแสดงลักษณะเป็นเนื้อเม็ดนะครับ เช่นก้อนนี้เห็นไหมเป็นเนื้อเม็ดนะครับ เอส สิบห้า เอส สาม ก้อนนี้ก็เป็นเนื้อเม็ดนะครับ หรืออาจารย์หยิบมาอีกหนึ่งก้อนนะครับ อีกหนึ่งก้อน เราดูในรูปนี้ นะครับ เอ้ย เราดูในตัวอย่างนี้เราอาจจะไม่เห็นลักษณะเม็ดสักเท่าไหร่นะครับ ให้เราฝึกการใช้ นิ้วมือเนี่ยเราสัมผัสดูนะครับ อ่า ตัวอย่างที่ เอส ห้า เนี่ยของอาจารย์ก็จะ พอสัมผัสปุ๊บก็จะ รู้สึกว่ามันมีลักษณะเหมือนทรายนะครับ อ่ะ เราลองเปรียบเทียบนะครับ ในการที่เราจะเรียกตัวอย่างก้อนนี้ ก้อนนี้ หรือก้อนนี้นะครับ <coughs> เขาจะอาศัยขนาดของตะกอนในการเรียกชื่อ นะครับ เขาจะอาศัยขนาดของตะกอนในการเรียกชื่อนะครับ เช่นถ้าอาจารย์ดูก้อนนี้นะครับ สังเกตปุ๊บ เฮ้ย ตะกอน ที่ใช้ในการเรียกชื่อ ถ้ามันมีขนาดตั้งแต่ สอง <coughs> มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ เราจะเรียกตะกอนตัวนี้ว่า gravel นะครับ เรียกตะกอนตัวนี้ว่า gravel แต่ว่าถ้าตะกอนตัว ถัดไปนะครับ ถ้าตะกอนตัวถัดไป มันมีขนาดเล็กกว่า สอง มิลลิเมตร ก็คือตัวนี้ หรือแม้กระทั่ง ตัวนี้ นะครับ เราเรียกมันว่าตะกอนขนาดทรายนะครับ ในการดูตะกอนขนาดทรายในบางครั้งเราดูด้วยตาเปล่าได้มองเห็นเป็นเม็ดทรายนะครับ ที่มีขนาดตั้งแต่ สอง มิลลิเมตรนะครับ ไปจนถึง ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า นะครับ <coughs> หรือ ก้อนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก้อนนี้คือตัวอย่างที่เป็น เอส ห้า นะครับ มองด้วยตาเปล่า ก็ยังมองเห็นเป็นเนื้อเม็ดอยู่นะครับ แล้วก็ใช้มือลูบก็จะรู้สึกว่ายังเป็นเม็ดทรายนะครับ อันนี้คือตะกอนขนาด sand นะครับ ตะกอนขนาด sand และอันสุดท้ายนะครับ ตะกอนที่ละเอียดมากๆนะครับ หินตะกอนที่ละเอียดมากๆ เช่นอาจารย์ยกตัวอย่าง <coughs> ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้คือตัวอย่างที่ เอส หก นะครับ เอส หก พออาจารย์ใช้มือลูบใช้มือสัมผัส มันก็ยังรู้สึกความเป็นเม็ดอยู่ แต่ว่าเม็ดมันเล็กมากๆนะครับ เม็ดมันเล็กมากๆ ตะกอนที่ขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่าเม็ดทรายนะครับ เราจะเรียกมันว่าตะกอนขนาด ซิลก็คือตะกอนขนาดทรายแป้ง หรือเราเรียกมันว่าตะกอนขนาดเคล ขนาดเคลก็คือขนาดดินเหนียวนะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถแยกได้นะครับ ว่ามันจะเป็นดินเหนียวหรือเป็นทรายแป้งนะครับ บอกไว้ก่อนว่าดินเหนียวอนุภาคมันจะเล็กกว่าทรายแป้ง นะครับ ถ้าเป็นซิลกับเป็นเคลนะครับ เราก็จะเรียกมันว่าเป็นตะกอนขนาดหมัดนะครับ โอเค อันนี้คืออาจารย์จะอาศัยการเรียกชื่อของหินตะกอนนะครับ ตามขนาดของเม็ดตะกอนนะครับ ถ้าหินตะกอนก้อนนี้ เอส สิบห้า นะครับ เอส สิบห้า ขนาดของมันคือ gravel นะครับ ถ้ามันมีขนาดเท่ากับ gravel เราจะเรียกมันว่าหิน conglomerate นะครับ conglomerate คือเป็นหินกรวดมนในภาษาไทยนะครับ หรือตะกอนขนาดตัวอย่างที่ เอส สาม ตัวนี้นะครับ เอส สาม ตัวนี้ เอส สาม ตัวนี้ก็จะเป็นตะกอนขนาด sand นะครับ ตะกอนขนาด sand ถ้าตะกอนขนาด sand เราก็จะเรียกมันว่า sandstone หรือหินทรายนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ เอส ห้า นะครับ เอส ห้า ขนาดของเม็ดตะกอนมันก็ยังเป็นขนาด sand นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน เอส ห้า กับ เอส สาม เนี่ยก็จะมีชื่อเรียกว่า sandstone เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่า เอส สาม เนี่ยมันเป็น sandstone ที่เม็ดใหญ่กว่านะครับ แต่ถ้าเป็น เอส ห้า เนี่ยมันจะเป็น sandstone ที่มีขนาดเม็ดเล็กกว่า แต่ก็ยังคงเป็น sandstone เหมือนกันนั่นเองนะครับ ตัดมาที่ เอส หก นะครับ เอส หก ถ้าเปรียบเทียบนะครับ เป็นหินตะกอนที่มีขนาดเม็ดตะกอนเล็กมากๆนะครับ ที่อาจารย์บอกไปก็คือเราเรียกว่าขนาดหมัดนะครับ ขนาดหมัด พอตะกอนมันมีขนาดหมัดนะครับ พอมันแข็งตัวเราก็จะเรียกมันว่า mudstone นะครับ หรือหินโคลนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบแล้วนะครับ ไล่ลำดับของเม็ดตะกอนนะครับ ตัวนี้ก็คือ conglomerate นะครับ หรือหินกรวดมนนะครับ ส่วนตัวนี้คือ sandstone นะครับ ทั้งสองก้อนเลย หรือเรียกมันว่าหินทรายนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ เอส หก คือ mudstone นะครับ หรือหินโคลนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างกันนะครับ พอเราจำแนกได้ว่ามันมี อ่า texture แบบไหนนะครับ เราถึงจะเรียกชื่อของมันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ เรียกชื่อหินตะกอนกันนะครับ เรียกชื่อหินตะกอนกัน โดยอาศัยขนาดในการเรียกชื่อนะครับ เดี๋ยวให้บันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับ